แรงม้าเพิ่ม แรงบิดเพิ่มแล้วจะมีผลเสียกับเครื่องยนต์ไหมรถทุกรุ่นมีการ test ก่อน จูนเพิ่มแรงม้าได้เท่าไหร่ แล้วระยะปลอดภัยเท่าไหร่ ยกตัวอย่างคันนี้ อันดับแรกเลย จูนยังไงให้แรงโดยที่ไม่เค้นเครื่องยนต์ ก็ต้องดูอะไรบ้างดู แรงดัน common rail ที่เราจูนเพิ่มไปแล้วอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งมันจะสึกหรอไหม 2. จูนเพิ่มน้ำมัน เราก็ดูระยะเดิมก่อนนี้ว่ารถรุ่นนี้มันจ่ายน้ำมันอยู่เท่าไหร่ เพิ่มแค่ไหนถึงปลอดภัย อันดับแรกเลยก็เช็คเรื่องอุณหภูมิของไอเสีย มันมีค่าอยู่แล้วว่าอุณหภูมิไอเสียของรถแต่ละรุ่นแต่ละคันไม่ควรเกินเท่าไหร่ และยิ่งอย่างรถพวกนี้รุ่นใหม่ๆ มันมีระบบ DPF เราก็เลือกปรับจูนให้มันเหมาะสมเพื่อ DPF จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก พอเรารู้ค่าที่เหมาะสมแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาปรับจูนแบบคันต่อคัน จนได้แรงม้าแบบอย่างคันนี้รถเดิมแรงม้าที่ล้ออยู่ 145 แรงม้า หลังจากจูนเพิ่มเป็น 204 แรงม้า แรงบิดเช่นกันของเดิมอยู่ 374 นิวตันเมตร แล้วก็หลังจากจูนเป็น 472 นิวตันเมตร ใครที่สนใจก็เข้ามาได้เลยครับที่ ECU Shop สำนักงานใหญ่ครับ หรือยังไม่สะดวกก็ปรึกษาก่อนได้ เราพร้อมให้คำแนะนำแล้วก็อยากรู้เรื่องอะไรถามได้เลย ตอบให้หมดครับ ขอบคุณครับ